โซนในตัวเมืองนะครับรถแว้นในสายผมเนี่ยจะค่อนข้างน้อยนะครับแต่เวสป้าเนี่ยจะเยอะมาก ข้างหน้าเต็มเลย ข้างหน้านี่เป็นรุ่นอะไรบ้างตุ้ย
ลูกค้าสิบสิบกว่าต้นนะพี่ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงนะ
เอาเหรออ๋อขาไม่ถึง
ใช่เพราะว่า ใช่ ส่วนใหญ่ขาไม่ถึงก็คือมาจากอ่าโช้คหน้าโหลดหลังเงี้ย
<laughs> เออ ฮะ กับสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ที่ตัวเมืองเชียงใหม่นะครับที่ข่วงสิงห์นะครับนะวันนี้ผมได้มาเยือนนะครับร้านเวสป้านะครับซึ่งวัยรุ่นเชียงใหม่เนี่ยนิยมมากนะครับแล้วก็โซนในตัวเมืองนะครับรถแว้นในสายผมเนี่ยจะค่อนข้างน้อยนะครับแต่เวสป้าเนี่ยจะเยอะมากก็เชียงใหม่มีประวัติที่เล่นมายาวนานนะครับตั้งแต่ ยุคที่เป็นสองจังหวะนะครับตอนนี้สี่จังหวะเข้ามาก็เลยวัยรุ่นก็เลยนิยมกันนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน SKS นะครับที่ข่วงสิงห์นะครับร้านเวสป้านะครับเดี๋ยวมือกล้องก็เป็นน้องชายเดี๋ยวดูก่อนนี่ <laughs> น้องชายที่คุ้นเคยนะครับตุ้ยนะครับตุ้ยก็เล่นเวสป้าอยู่ใช่ไหม
ครับสวัสดีครับ ครับใช่ครับ
เล่นเวสป้าไหนวันนี้ตุ้ยก็เอารถมาเหรอ
ครับผมเป็นสปรินครับ
เดี๋ยวมาดูดูรถ ดูรถตุ้ยนี่
ครับผม
เป็นอะไรนะตุ้ยสปรินท์เหรอ
ครับเป็นสปรินร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบนะครับนี่ประมาณนี้ โอ้ทำอะไรไปบ้างตุ้ย
อ่าเอาจากข้างล่างเลยไหมครับ
ข้างล่างนี่เอาคร่าวๆนะ
ข้างล่างเป็นล้อมีปิดดุม
มีล้อมีดุม
ครับผม
คร่าวๆคร่าวๆ
ข้างบนเป็นก้านเบรก
ก้านเบรก
ก้านเบรกมารุ
มาลุ
ครับผม
โอ้มีจุกด้วยอะไรด้วยนะครับก็แต่งสวยงามเนาะเอาพี่คร่าวๆเฉยๆนี่
ปิดจุก ครับผม
ก็รถก็จะมีหลากหลายประเภทนี่ ข้างหน้าเต็มเลย ข้างหน้านี่เป็นรุ่นอะไรบ้างตุ้ยก็ทั่วไปเลยใช่ไหมเนี่ย
อ่าส่วนใหญ่จะเป็นสปรินกับ จี ที เอส ครับ
อ๋อ นี่นี่
สปรินจะเยอะหน่อยเพราะว่าวัยรุ่นนิยม
อ๋อรุ่นนิยมอันนี้ก็เป็นที่ซ่อม
ครับผม
แล้วก็ตุ้ยก็ทำรถอยู่ร้านนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผมใช่ครับ
แล้วก็เจ้าของรถชื่อเอใช่ไหม
ครับเจ้าของร้านชื่อพี่เอครับครับผม
เดี๋ยวพาไปไปเจอหน่อยเจ้าของร้าน
ได้ครับ
ก็อยู่ที่ซ่อมเดี๋ยวให้ตุ้ยเป็นไกด์นะครับวันนี้
พี่เอสวัสดีครับ
<laughs> อ๋อนี่นี่นี่เจอแล้วครับนี่เจ้าของร้านเดี๋ยวมอบไมค์ให้ก่อนนะครับ
ครับ ครับ
โอเคครับเดี๋ยวมาด้านนอกนะฮะ
ครับ
อันนี้เป็นฝ่ายซ่อมเหรอครับ
ใช่ครับฝั่งซ่อมครับ
โอ้โห ก็เอได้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 ทักผมมาใช่ไหมฮะใน
ครับใน TikTok ครับที่ที่ไลฟ์สด
ใน TikTok นะฮะ นะแล้วก็บอกว่ามีเวสป้าซึ่งผมเนี่ยก็อยากจะพามาดูความหลากหลายของสองล้อเนาะแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ไปถ่ายสี่ล้อมาด้วยนะครับก็จะเพิ่มความหลากหลายนี่ก็จะเป็นมาดูแนวทางของเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่เดี๋ยวมาดูหน้าร้านนะ
ครับ ได้ครับผม
เสียงเพลงเข้า
<laughs>
<laughs> โอเคก็มาฝั่งฝั่งหน้าร้านนะครับนะก็ร้านก็เป็นชื่ออะไรฮะ
ครับผม SKS Vespa ครับ
อ๋อ SKS Vespa นะครับร้านร้านนี้เปิดมานานยังฮะ
ครับผม อ่าถ้าเปิดเปิดตรงนี้ประมาณสองปีครับ
สองปีแล้ว
ร้านเก่าอีกหนึ่งปี
ร้านเก่าอยู่ตรงไหนฮะ
อยู่เลยไหมเนี่ยครับสักประมาณสักสามร้อยเมตรครับ
สามร้อยเมตรอ๋อแล้วก็มาเปิดย้ายมาเปิดตรงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับห้องเก่ามันล็อกเดียวครับพี่มันจอดรถไม่พอ
อ๋อ คือต้องขยาย
ใช่ครับเลยเป็นสองล็อก
ขยายธุรกิจ
ครับ
นี่เต็มเลยทำไมรถถึงจอดเยอะขนาดนี้อะฮะ
ซ่อมไม่ทันเลยครับพี่
อ๋อร้าน
ช่างมีสี่คนก็ยังไม่ทันเลยครับ
แล้วแล้วแล้วทำไมทำไมเวสป้าค่อนข้างที่จะเยอะมาก
อืมต้องพูดอย่างนี้ครับว่าเชียงใหม่เป็นเป็นเมืองที่วัยรุ่นเยอะนะครับ
ครับ
แล้ววัยรุ่นเนี่ยส่วนใหญ่จะขี่กันเป็นพวกเวสป้าซะเยอะครับ
ฮะ
เวสป้าแกรนฟิลาโนอะไรเงี้ยจะสังเกตเลยว่าเชียงใหม่เยอะมาก
อ่า อ่าแต่หลักๆจะเป็นเน้นออโต้เป็นหลักเพราะว่ารถเกียร์จะไม่ค่อยมี
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่ามันขี่ได้ทั้งอ่าผู้ชายผู้หญิงเลยอะครับออโต้มันจะขี่ง่ายถูกไหมครับ
ผู้ชายผู้หญิง แล้วมันเป็นสิ่งที่แบบว่าเด็กๆต้องขอพ่อแม่ซื้อด้วยนะพวกนี้นะ
ใช่ครับพี่
ว่าเหมือนของต้องมีเหมือนกับซื้อ iPhone เนี่ยต้องมี
ใช่ครับคือ
ถ้าใครเล่น Android ก็ไปทางฟิลาโน
พอเพื่อนเพื่อนเพื่อนขี่ก็อยากขี่ตามเพื่อนนะครับมันเป็นเรื่องปกติเลย
เออ ประมาณนี้ครับซึ่งเวสป้านี่คือยาวนานมาตั้งแต่เขาเรียกว่ากาดสวนแก้วแล้ว
ครับ
ตอนนั้นจะมีรวมตัวกันอยู่แล้วก็คนขี่เยอะเนาะ แล้วตอนตอนตอนที่พี่เรียนอ่ะก็ยังมีเพื่อนๆอ่ะขี่ไอตัวสองจังหวะอยู่ แล้วตอนนั้นมันมันจะมีปัญหาเรื่องเครื่องพังขี่ไกลไม่ได้อะไรไม่ได้นะครับเวสป้าก็เลยนำกระแสพวกเนี้ยรถมันขายดีใช่ไหมก็เลยแบบ
อืม ใช่ครับกลับมาทำใหม่
เอากลับมาทำใหม่
เป็นสี่จังหวะ
เป็นสี่จังหวะ
ครับ
อ่าก็เลยแบบ มันมันเป็นรถใหม่เนาะคือใช้งานคือสะดวกสบายแล้วก็ไปไหนมาไหนได้
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ หลักๆทาง A นะครับทำทำทำแบบไหนฮะ
อ่าจริงๆก็แทบจะครบวงจรเลยครับพี่ตั้งแต่สี
งานงานหลัก
service หรือว่าจะแต่งซิ่งอ่า maintenance ทุกอย่าง overhaul เครื่องทุกอย่างเลยครับติดตั้งกล่องครบครบวงจรเลยครับ
โอ้แล้วก็เราเราไปไปได้ความรู้ไปเรียนแบบนี้มาจากไหนฮะ
อ่าเรียนมาจากไหนตอนแรกอะผมซื้อรถมาคันแรกเลยเนาะผมก็รื้อรถผมก่อนพังก่อนรถตัวเอง
ฮะ
พังปุ๊บเราก็เรียนรู้จากรถตัวเองครับพี่
อืม
ผมซื้อตัวแรกเป็นสปรินท์ร้อยยี่สิบห้าตอนนั้นยังเป็นรุ่นสามวาล์วอยู่เลยทำยากมากพี่เพราะอ่า
ครับ อืม
body สปรินท์เนี่ยมันค่อนข้างหนัก
อ่าฮะ
และรถร้อยยี่สิบห้าลูกมันเล็กครับห้าสิบสองมิล
ครับ
ทำยังไงก็ไม่แรงพี่กว่าจะแรงกว่าจะเจอครับว่ามันทำไง <laughs> ใช่
อ่าฮะ ก็ก็ค้นมาจากด้วยตัวเองก่อนแล้วก็ทีนี้ก็เริ่มเริ่ม
ครับผมใช่ ศึกษาจากพี่ๆบ้างครับ
ก็เริ่มเริ่มเป็นก็เลยมาเปิดร้านเลยเพราะว่าร้านศูนย์
ใช่ครับ
เวสป้าไม่มีใช่ไหมหรือว่ายังไง
อ่ามีครับพี่จะมีศูนย์ของนิยมอะครับ
อ๋อนิยม
ใช่ครับแล้วก็มีหลายที่เลยครับเชียงใหม่
อ่าจะ
มีศูนย์บริการหลายที่เลย
จะเห็นอยู่ทางทางนู้นเยอะทางอะไรอะ ทางฝั่ง ฝั่งเลยน้ำอะไรน้ำ
น้ำปิงเนี่ยครับ
สะพานนวรัตน์อะไรพวกเนี้ยเยอะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ก็เยอะอยู่เนาะคนเล่น
ฝั่งนู้นมีเยอะเลยครับหลายร้าน
เยอะเลยแล้วก็จุดเด่นของร้านเราจะเป็นอะไรบ้างฮะ
อ่าจริงๆร้านผมส่วนใหญ่จะเน้นสปรินท์เลยพี่ทำสปรินท์เป็นส่วนใหญ่เลยสปรินท์จะเยอะเลย
สปรินท์เลย
อะไหล่แต่งที่ร้านก็จะเป็นสปรินท์ซะส่วนใหญ่ครับอันนี้รถน้องลำปางครับอยู่ที่ลำปาง
อ๋อ อยู่ลำปาง
ส่งมาติดตั้งกล่อง อี ซี ยู
แล้วเมื่อกี้ก็ลองคุยคุยกับเอกับตุ้ยว่าลำปางมาซ่อมที่นี่เยอะเลย
<laughs> ใช่ครับค่อนข้าง
แล้วทำไมเขารู้จักเราอะครับ
อืมน้องเขาขี่รถมาเที่ยวเชียงใหม่อะครับแล้วก็มา
อ่ะฮะ
service ที่ร้านแล้วก็ ปากต่อปากอะครับพี่ก็บอกกันไปเรื่อยๆ
อืม
เพราะว่าเวลาผมไปยกรถที่ลำปางเงี้ยน้องก็จะทักมาบอกว่าพี่มาลำปางใช่ไหมอ่า service รถให้ผมหน่อยผมก็ service ในปั๊มน้ำมันบ้างใน
อ๋อ
ใต้ถุนบ้านบ้างอะไรเงี้ยครับตามที่น้องบอก
อ่ะมีมีรถไปหาที่บ้านเรียบร้อยยกรถที่บ้านด้วย
ใช่ครับไปยกรถที่บ้าน
อ๋อ เดี๋ยวมาดูข้างในร้านนะฮะเดี๋ยวมาดูข้างในร้าน
ได้ครับผมเชิญเลยครับพี่
ก็หลักๆจะมีอยู่คันนี้เป็นรถเจ้าของร้านเนาะแต่เดี๋ยวเรามาดูกันฮะว่าจะเป็นไงก็งบแต่งไปเท่าไหร่นะคันนี้
<laughs> ใช่ครับ คันนี้ถ้ารวมรถน่าจะมีสักสามแสนพี่
สามแสนแต่เรายังไม่ดูคลิปนี้ฮะ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวสามแสนอะไรเยอะครับเดี๋ยวดูอะไรแต่งจากทางร้านเดี๋ยวแนะนำโซนนี้จะเป็นโซนโซนยาง
ครับ ยางครับ ยางก็หลักๆก็เป็นสปรินท์เลยพี่
สปิน
บิสโตนแบทแลกเอสซี
อ๋อแบตแลกของต้องมีเพราะว่าทางนี้เวลาเขาไปเที่ยวกันไปไปไหนอีกแม่
ใช่ครับ ใช่พี่
อ่าอินทนนท์ดอยดอยสุเทพ
เวสป้าเป็นเป็นรถที่ช่วงล่างค่อนข้าง ต้องเปลี่ยนโช้คอะพี่ไม่งั้นไม่ได้เลยและยิ่งถ้ายางไม่เกาะนี่โอ้ยางเดิมไม่ได้เลยพี่
นะฮะ เชียงใหม่ก็ก็เพิ่งไปถ่ายมังกี้มานะมังกี้ก็แบตแลกแบตแลก
ใช่พี่ต้องแบทแลกเลยครับ
โอ้โห แบตแลกเท่าไหร่ฮะเส้นหนึ่ง
อ่าเส้นหนึ่งหน้าพันพันพันกว่าบาทพี่หน้าหลังอยู่สามพันหนึ่ง
สามพันหนึ่งครับหลักพันนะครับ
ครับ ครับผมหลักพันรวมค่าบริการด้วย
โอเค โอ้โห
ครับผม
ก็ถือว่าถูกนะหลักพัน
<laughs> ใช่ครับ
ต้นๆนะครับแล้วในในโซนตู้นี่คืออะไรฮะ
ตู้นี้เป็นของซิ่งเลยพี่ กล่อง อี ซี ยู ครับ ด้านบนจะเป็นกล่อง
อ๋อข้างบนกล่อง
อีซียูใช่ครับที่ผมจะใช้เป็นสายไฟตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อเลย
อีซี ยู
ถอดปลั๊กเสียบได้เลย
อ๋อก็คือเชียงใหม่ก็มีฐานผลิตอยู่ด้วย
ครับ อ่าใช่ครับถ้าเป็นกล่อง อี ซี ยู บริษัทอยู่ที่สันกำแพงครับบ่อสร้าง
ก็ตอนแรกคุยว่าจะไปขึ้นไดโน่ที่นั่น
ใช่ครับไดโน่น่าจะไม่ทันแล้วพี่เดี๋ยวนี้ต้องเป็นที่อื่นแทน
ไม่ทันละ ข้างล่างจะเป็น
เป็นพวกแคมครับ camshaft เฟืองท้ายอันนี้ข้อเหวี่ยงครับชักห้า
เอาหัวฉีดก็มี
ใช่ครับหัวฉีด
เฟืองท้าย
อันนี้เซ็นเซอร์บูชแปลงเซ็นเซอร์ท่อครับ
อ๋อนี่แล้วก็
เพราะรุ่นใหม่ล่าสุดมันเป็นเซ็นเซอร์เล็กเลยแล้วมันมีปัญหาเรื่องเรื่องท่อครับ
อืม ครับ
ทีนี้ลูกค้าชอบใส่ท่อตัวเก่าคอมันจะต้องเล็กมา
อ่าฮะ
เสร็จปุ๊บมาใส่บูชแปลงตรงนี้มันจะใส่กับเซ็นเซอร์ตัวใหม่ได้เลยครับ
อืม
ทีนี้ใส่ท่อตัวไหนก็ได้ ครับแปลงได้เลย
อ๋อตัวนี้ผมก็ยังไม่เคยไปไปเห็น <laughs> ต้องต้องคนเล่นน่าจะรู้นะ
<laughs> ใช่ครับอันนี้ชุดชุดชามครับร้อยยี่สิบห้าร้อยห้าสิบสามร้อยครับสามร้อยซีซี
โอเค อ๋อฝาก็มีสามวาล์ว
อันนั้นฝาสามวาล์วครับ
ปกติมันกี่วาล์วฮะ
อันนั้น สามวาล์วพี่เดิมโรงงานมาสามวาล์วอยู่แล้วครับ
อ๋อ อ๋อ
อันนี้เป็นฝาทำขึ้นลูกหกเอ็ดยังไม่ได้ประกอบให้ลูกค้าเลยยังไม่ทัน
อืม อันนี้ก็
เป็นคอกองเลดครับ
ขอกองเลด
ครับ
นะครับมีหมดแล้วก็พวกนี้จะเป็น
พวกล้อครับอันนี้เป็นล้อคอดูโค้ดล้อเดิมทำสีครับ
เราเดินทำสี
ใช่ครับอันนี้เป็นล้อฟังโก้
ฟังโก้
ฟอร์ด
ฟอส
ใช่ครับ
สีนี่มัน ถูก
<laughs> มันเบามากเลยครับพี่อยากอยากลองยกดูไหมพี่
ชอบมาก ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ยเดี๋ยวตู้
เบามาก
โอเคแล้วข้างบนอันนี้
ครับ ปั๊มเบรกครับ
ปั๊มเบรกมีหมด
ใช่
ใครที่สายเวสป้าเชียงใหม่นะฮะใครดูคลิปก็มาได้ครับ
<laughs>
อะไรครบสั่งได้ทุกอย่าง
ครับมีครบแทบทุกอย่างเลย
นะฮะ ตรงนี้จะเป็นพวกคาร์บอน
ใช่ครับเป็นประกับพวกแบบ ลูกค้ามาถึงปุ๊บรถเดิมเป็นสีบอลสีเงินอะไรเงี้ยครับอยากเปลี่ยนเป็นดำด้านดำเงาเปลี่ยนได้หมด
ข้างล่างเนี่ยฮะ
เป็นพวกอ่าอันนี้เป็นครอบอาร์มคาร์บอนครับ
โอ้โห
ปิดปิดแกนคลัตช์หลังกรอบไฟหน้า S แอล อี ดี นะครับครอบพัดลมหมุนได้นะครับ
อืม
วัยรุ่นชอบกันครับพี่
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นลูกยางแท่นเครื่องครับ
อ๋อมีเป็นสีด้วย
ใช่ครับเพราะว่าของเดิมเนี่ยมันมีสองตัวพี่มันจะเป็นตัวเล็กๆบางๆเลย
อ๋ออันนี้การสั่น
มัน มันกระชับขึ้นพี่เวลาเราเข้าโค้งอะไรเงี้ยครับเป็นยูเรเทน
กระชับ อ๋อแบบนี้
ครับ
แน่นๆเลย
ใช่แล้วครับ
แล้วพวกนี้คืออะไรฮะ
อันนี้เป็นโหลดหลังของพัสโซครับพี่
อืม
ใช่ครับ
โอเคข้างล่างก็เป็นชุดคาร์บอน
ครับพักเท้าพักเท้าคนซ้อนอะไรเงี้ยครับ
โอ้มีครบหมดแล้วก็ตู้เยอะด้วยเนี่ย <laughs> จะพาดูให้หมดเลยนะฮะ
<laughs> อันนี้เป็นโช้คครับ
นะ ชกหลัง
ใช่โช้คหน้าครับอันนี้โช้คหน้าโช้คหลังโช้คหน้าโช้คหลังครับอันนี้เป็นของสปิน
เอาชกหน้า เป็นเวสป้า
สปินอีกแล้ว
เวสเวสป้านี่ส่วนมากจะใช้ อ่ากี่มิลนะฮะประมาณความสูงของโช้คครับ
โช้คเหรอครับความสูงถ้าต่ำสุดเนี่ยจะสองร้อยสิบห้าครับนี่สองร้อยสิบห้า
อันนี้สายสายสายซิ่งนะครับสายต่ำ
สายต่ำเลยพี่ซิ่งซิ่งเลยเพราะว่าจริงๆจะพูดเป็นสายซิ่งก็ไม่ได้นะพี่
อืม อืม
เดือนเดือนหนึ่งผมขายให้ลูกค้าสิบสิบกว่าต้นนะพี่ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงนะ
เอาเหรออ๋อขาไม่ถึง
ใช่เพราะว่า ใช่ ส่วนใหญ่ขาไม่ถึงก็คือมาจากอ่าโช้คหน้าโหลดหลังเนี้ยจะขี่ง่ายเลยครับ
<laughs> เออ อ่า อ๋อ
ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาเปลี่ยนโช้คคิดว่าเป็นผู้ชายแต่เป็นผู้หญิงครับ
อ่า อ่า กลายเป็นสินค้าที่ขายดีเพราะว่าจริงๆอะผู้หญิงเขาไม่ไม่ถึงเวสป้าเป็นเป็นรถฝั่งยุโรปเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับรถมันค่อนข้างสูงครับ
ก็คือ มันสูง
ใช่ครับ
เป็นรถเล็กที่สูง
ใช่ครับหนักด้วย
นะฮะ อ่าแล้วก็ตรงนี้
อันนี้เป็นอะไหล่พวกมารุครับ
มาลุข้างล่างมือเบรก
ใช่ อันนี้เป็นพวก ซี เอ็นซี
โอ้
ครับ
อันนี้น็อต
อะไหล่ซี เอ็น ซี พวกอันนี้ราชาน็อตเลดครับ
อืม ฝั่งนี้มีครบหมด
ครับ ใช่
นะฮะอันนี้คืออะไรอ่ะ
ไมซิปครับพี่
มันยังไงอ่ะ
อ่าต้องดูที่รถครับเดี๋ยวเปิดกุญแจให้ดูก็ได้
อ๋อ
ดูที่รถได้เลย
ดูที่รถเดี๋ยวจะดูให้
มันจะเป็นอย่างนี้ครับ
อ๋อไม้ไม้เรียนไม้
ใช่ครับมันจะบอกทุกอย่างเลยความเร็วรอบแบตเวลาความร้อน
อืม
ครบทุกอย่างเลยครับคือฟังก์ชันเดิมไม่มีมาครับ
อ๋อ
ไมค์เดิมๆจะไม่มีมามีสีอยู่สิบสองสีครับเปลี่ยนสีได้
คือแบบนี้คือรถแบบนี้จำกัดความร้อนที่ไม่เกินเท่าไหร่ฮะ
อ่าจริงๆถ้าเดิมโรงงานนี่น่าจะไม่เกินร้อยนะพี่
ไม่เกินร้อย
ใช่แต่ว่ารถผมทำเครื่องก็วิ่งอยู่ร้อยยี่สิบหน่อยๆครับ
เดือดแล้วนะเนี่ย
<laughs> ไม่พี่ขี่ได้เลยปกติทุกอย่างครับ
<laughs> คิดได้แล้วโอเคแล้วก็มีฝั่งนี้ก็จะเป็นอะไรฮะ
ครับ อันนี้เป็นพวกแข้ง powder coat แข้งคาร์บอนครับ ท่อผ่าอันนี้ก็เป็น
อ๋อท่อผ้าเมื่อกี้จุกท่อที่ที่ที่ใส่ไหนนะตรงนี้เหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับเดี๋ยวใส่อย่างนี้เดี๋ยวผมใส่ให้ดู แป๊บหนึ่ง
นี่นี่นี่ใครที่บอกว่าเป็นรุ่นใหม่ใช่ไหมเราไปใส่รุ่นเก่า
ใช่ครับพี่ จะเป็นตัวที่เป็นตัวล่าสุดเลยครับ
เซนเซอร์ไม่เหมือนกัน
ใช่ครับเซ็นเซอร์มันจะเล็กครับ นี่เราใส่เข้าไปอย่างนี้แล้วเราก็เอาเซ็นเซอร์ เราใส่ตรงนี้ได้เลย
อือฮึ
ก็คือแปลงเลยใส่ท่อตัวไหนก็ได้ครับทีนี้ ใช่แล้วเวลาเบื่อท่อที่ร้านผมอะคือลูกค้าบางทีแบบใส่ไปแล้วตัวเองชอบแต่
อ๋อสบาย นะฮะ
ที่บ้านไม่ชอบอะไรเงี้ยก็ถอดขายง่ายขายรุ่นไหนก็ได้พี่มันใส่ได้หมด
อ๋อ
แปลงได้หมดครับ
ท่อนี่เขาเรียกว่าผ่าอะไรฮะ
อันนี้ผมเป็นผ่าเป็นสูตรของที่ร้านเลยพี่พี่ลองสังเกตดู จะเป็นจุกหัวท้ายไทเทเลยที่ร้านผมแต่เป็นคอเลตนะครับคอไทเทก็ยังก็มีครับ
อืม อืม แล้วแบบนี้เราขึ้นใหม่เนี่ยแบบว่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นเลททั้งหมดได้ไหม
ได้ครับก็มีคนทำแต่ว่าทรงมันไม่ไม่สวยเหมือนของเดิมพี่ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า
อ๋อ
ถ้าท่อที่ร้านก็คือล้อตะเข็บหมดเลยครับช่างท่อผม พี่ลองสังเกตดูจะไม่ไม่มีรอยผ่าครับ
อ่าอ่า อ่า
ไม่มีเลย
เออเนียนเนียนเนียน
ครับเหมือนท่อเดิมเลยพี่
ใช่ใช่เพราะว่าปกติเราก็บังนี่อยู่แล้ว
ใช่ครับอันนี้มันเป็นตะเข็บเดิมอยู่แล้วครับ
ไม่มีใครมา อืม
ล้อตะเข็บเดิมวางไส้ใหม่
ประมาณนี้
ครับ
นะอันนี้ก็มีอีกใบเหรอ
อันนี้เป็นของ รุ่นนี้เป็น จี ที เอส ครับ จี ที เอส
อืม
สามวาล์วอันนี้เป็น S สองวาล์ว
อืม นี่สายซิ่งนี่ต้องใส่แบบนี้
ครับ <laughs> หัวคาร์บอนครับ
ชุดหัว หัวคาร์บอน โอเคครับก็ประมาณนี้ก็ถ่ายน้ำมันเครื่อง ดูแลเช็คระยะได้หมดเลยข้างหลังก็ใช้น้ำมันของอะไรฮะ
ครับ ครบ อ่าหลักๆจะใช้เป็นของปาเกโลครับพี่
นี่
ใช่ครับ
นี่มันเป็นของ
น้ำมันเครื่องแบรนด์อิตาลีครับ
แบรนด์ที่ไหนนะอิตาลีเนาะ
ใช่ครับนำเข้า
นำเข้าเมื่อก่อนจะเป็นอ่าทูทีพวกรถป๊อปจะใส่กัน
ใช่ครับ นี่เพิ่งหมดพี่เพิ่งของเพิ่งมาส่งหน้าร้านเลย
อ๋อ
<laughs> ผมสั่งเป็นถังใหญ่หกสิบลิตร
แล้วก็ยังมีของโมโมตูนด้วย
โมตูนใช่ครับจะใช้แค่สองตัวครับเพราะผมลองใช้จากรถตัวเองก่อน
อืม อือฮึ
แล้วตัวไหนมัน work มันดีมันโอเคกับเครื่องยนต์ผมก็ถึงเอามาใช้ขายลูกค้า
แล้วก็
ครับ
ทางร้านเนี่ยมีห้องซ่อมอยู่แล้ว shop ซ่อมนะครับอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็ตรงนี้จะเป็นอะไรแล้วแบบว่า
ครับ ใช่ครับ
ใครอยากบางทีมาถ่ายน้ำมันเครื่องจะรอรถเลยก็สามารถมานั่งข้างใน
นั่งรอได้เลยครับ
เป็นห้องแอร์นะฮะนี่ก็นั่งรอได้เลยก็เหมือนคาเฟ่เลย
<laughs> สิบนาทีครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
นะครับ นะโอเคก็ ผู้หญิงอะไรผู้ชายมาหมดนะฮะเนาะสบายสบายยิ่งเป็นคุณผู้หญิงเนาะเชียงใหม่
<laughs> ใช่ครับ ครับ
ได้เลยไม่ร้อนนะครับนะก็ครบครันก็เดี๋ยวฝากชื่อร้านหน่อยครับ
ครับ อ่าร้าน SKS Vespa เชียงใหม่นะครับอยู่แยกคงสิงห์นะครับอยู่เลยตึกธนาคารเกียรตินาคินมาประมาณหนึ่งร้อยเมตรครับผม
ครับโอเคครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราค่อยไปเจาะ
ครับ
รถแต่งกันนะของทางร้านนะครับ
<laughs>
ตรงนี้นะครับงบสามแสนใช่ไหมฮะ
ครับ
เอาเรื่องนะฮะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับกับเอนะครับวันนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ